แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ
ตาย โอ้ยตายแล้วคุณอดิโอ้ยใจหายหมดตกอกตกใจหมดเลยกับตกเก้าอี้น่ะมีอะไรล่ะลูก
นี่ ทำไมไม่มีใครบอกผมสักคำนะว่าคุณอาพิมพ์เข้า ICU อ่ะ
โอ้ยอภิโทอภิถังเอ้ยนึกว่าเรื่องใหญ่โตอะไรที่ไหนแค่นี้เองน่ะ ขนาดต้องปลุกแม่จะเหรอลูกโอ้ยแม่กำลังฝันดีเลยนะลูกฝันว่าขุดรูไปเจองูสามตัวงูสามตัวก็เท่ากับสามรูมันกลวงกลวงโบโบก็ต้องเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นมันน่าจะตีเป็น3
แม่
0 กลับไปกลับมาก็เป็น0
แม่
3
แม่
3ตัวเป็น3
แม่ แม่ครับ ที่แม่ไม่ได้ยินผมพูดหรือไงอะฮะ
โอ้ยได้ยินลูกโอ้โหเบาๆหน่อยสิเดี๋ยวก่อนจดนี่ก่อน นี่ทำไมวันนี้ถึงโหวกเวกโวยวายเหมือนกับแจ็คตื่นไฟอย่างนั้นนะลูกอายบ่าวไพร่มันบ้างสิ
อายทำไมให้บ่าวไพร่ คนที่ผมควรอายเนี่ยคือคุณมนต์มากกว่านะ นี่แม่รู้ไหมเขาว่าผมว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าผมอยู่ทัพเทวาภาษาอะไรถึงไม่รู้ว่าคุณอาพิมพ์เข้าโรงพยาบาลน่ะ
โถเอ้ยนี่แม่นึกแล้วเชียวยังสงสัยอยู่เลยว่าวันนี้คุณอดีตเป็นอะไรโวกเวกโวยวายเอากับแม่เพราะปกติเนี่ยไม่เคยจะเห็นสนใจยายแก่พริมนั่นเลย เนี่ยเป็นเพราะคุณมนต์นั่นแหละ อ้าวใครอยู่แถวนี้มั่งล่ะ หาน้ำหาท่าอะไรเย็นๆไหมฉันกับคุณอดีตกินหน่อย เอ้ย ไปไหนกันหมดวะ เฮ้อ
แม่ นี่แม่ก็รู้ไม่ใช่เหรอครับว่าคุณมนต์นะเขาสะบัดสะบิ้งกับผมแค่ไหน ไอ้ผมนะพยายามเอาใจสารพัดแล้วนะฮะแต่เขาก็เหมือนกันนะไม่รู้ไปหาเรื่องอะไรมาค่อนขอบได้ตลอดเวลา
โถเอ้ยลูกแม่เนี่ยไร้เดียงสาเรื่องผู้หญิงซะจริงผู้หญิงอะนะเขาสะบัดสะบิ้งกับเราแค่ไหนเนี่ยก็แปลว่าเขามีใจให้กับเราเท่านั้นรู้ไหมลูก
ไอ้เรื่องนั้นนะผมพอรู้ ตำรวจรำคาญไม่ได้ฮะ รู้ทั้งรู้นะว่าเรารัก ยังจะเล่นตัวอยู่ได้
เขาอาจจะกำลังรออะไรอยู่ก็ได้มั้งลูก
รออะไรฮะ
ก็รอให้มั่นใจซะก่อนนะสิว่าคุณอดิเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของทัพเทวาแน่ๆไงลูก
อีก5 วันเนี่ยนะฮะ
อ้าวอีก5 วันเรารู้ว่า5 วันเพราะว่าเรานับวันรอตั้งแต่วันที่คุณพ่อคุณอดิสิ้นคนอื่นเขาไม่ได้นั่งนับวันรอเหมือนเรานี่ เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าอีก5 วันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วจะทำยังไงดีครับแม่ที่จะให้คนอื่นข้างโลกเขารู้ว่า อีก5 วันเนี่ยผมจะเป็นเจ้าของทัพเทวาคนใหม่และเป็นเจ้าของทุกอย่างที่พงษ์พิษณุเคยเป็นน่ะ
อุ้ยง่ายมากเลยคุณอดีตแม่เตรียมการไว้หมดแล้ว
เตรียมอะไรฮะ
เอานะเรื่องนี้ช่างแม่ละกันแม่เนี่ยจะจัดการทุกอย่างเองถ้าคุณอดีตจะช่วยเตรียมก็เตรียมแค่อ้อมกอดเอาไว้รอรับคุณมนทการติตอนที่เธอถลาเข้ามาซุกอกของลูกโอเค นะลูกนะ
ไม่ค่ะคุณพ่อ มนขอบอกเป็นครั้งสุดท้ายว่าไม่ค่ะ
มน พ่ออยากให้หนูคิดดูอีกครั้ง
พ่อคะ จะกี่ครั้งคำตอบก็เหมือนเดิมอะค่ะคือไม่
พงศธรเขาไม่ดีตรงไหนฮะ จะติดยศพันตรีอยู่ 3-4 วันนี้แล้ว ความรู้ก็ไม่ได้ด้อยน้อยหน้าลูกของพ่อ และการที่เขาเข้ามาหาเราเป็นครั้งที่3ทั้งที่ถูกปฏิเสธไปละ2 ครั้งเนี่ย มันก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักขนาดไหนอะ
คุณพ่อคะ มนทราบนะคะว่าพงศธรเขาจริงจังกับความรัก แต่โชคร้ายค่ะ บังเอิญมนก็เป็นคนชนิดเดียวกับเขาซะด้วย
หนูรอเขามา10 ปีแล้วนะมนทการ จนไปเรียนเมืองนอกเมืองนาจบกลับมาแล้วก็ยังไม่เลิกรอ แล้วจะต้องรอเขาไปอีกนานสักเท่าไหร่ ป่านนี้พงษ์พิษณุอาจจะไปเกิดใหม่แล้วก็ได้
ไม่ค่ะคุณนุ้ยยังไม่ตาย
ลูกจะรู้ดีกว่าตำรวจได้ยังไง
ลูกไม่ทราบค่ะแต่คุณนุ้ยยังไม่ตาย
แล้วเขาไปอยู่ซะที่ไหนล่ะ
มนไม่ทราบแต่คุณนุ้ยยังไม่ตายแน่ๆค่ะคุณพ่อคะ
งั้นเขาเป็นลูกชนิดไหนกันนะ พ่อตายแม่ตาย นี่อาก็ป่วยเจียนจะตาย เขาถึงไม่เคยโผล่มาดูใจสักครั้ง แล้วที่สำคัญ เขารักลูกประสาอะไร ไม่เคยสนใจใยดี แม้แต่ข่าวสักนิดหนึ่งก็ไม่เคยมีให้หนู
มนไม่ทราบนะคะคุณพ่อมนไม่ทราบ มนไม่รู้ว่าคุณนุเนี่ยไปอยู่ที่ไหนของโลกนี้ มนรู้เพียงแต่ว่า คุณนุยังไม่ตายคุณนุยังไม่ตายกับคุณพ่อแล้วมนก็จะไม่มีวันแต่งงานกับใครทั้งนั้น มนจะรอจนกว่าคุณนุจะกลับมา
ข้างนี้ก็ทายไม่ถูกอีกแน่เลย ใช่ไหม อ่ะ ข้างไหนเอ่ย
ข้างนี้
ข้างนี้เหรอไม่มีอีกแล้ว
ทำไมไม่มีอ่ะหล่นหรือเปล่า
หัวใจคุณนุ มอบให้มนคนเดียวนะ แล้ววันหนึ่ง จะมาเอาคืน
เมื่อไหร่ล่ะคะคุณนุ เมื่อไหร่คุณนุจะมาเอาหัวใจคุณนุคืนไป
ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉัน
อาจารย์หมอมีอะไรผมรับใช้ครับ
คือผมอยากรู้อาการของคุณพริม
การยังไม่ดีขึ้นเลยล่ะครับ ยังคงจะต้องช่วยหายใจอยู่เลย แล้วนี่ถ้าหากวันนี้อาการยังไม่ดีขึ้นอีกนี่วันพรุ่งนี้คงจะต้องผ่าตัดขยายลิ้นหัวใจแล้วล่ะครับ
แล้วนี่บอกให้ญาติโกโหติกาเขารู้มั้งหรือยังล่ะ
ก็นอกจากป้าแก่ๆคนหนึ่งนะครับที่ท่าทางเหมือนกับคนรับใช้ที่มาเฝ้าตอนกลางคืนแล้วเนี่ย ผมก็ยังไม่เห็นญาติคนไหนของคุณพริมจะปรากฏตัวให้ผมเห็นเลยสักคน
ผมขอเข้าไปได้ไหมครับ
สักครู่นะคะ คุณอนงนาถรอรับยางนี้ก่อนนะคะ
นะคะ
ค่ะ
โอ้โห
เชิญได้
หล่อ มากเลยแล้วยังพูดกับฉันนะไพเราะเพราะพริ้งมากๆเลย แล้วแถมนี้มือเขานั้นนิ่มๆตอนเขาเอื้อมมาจับนมฉันอะ
ว้ายอีบอยใจง่ายนะยักเข้าไปแป๊บเดียวนะให้คุณหมอบีบหน้าอกซะแล้ว
ฉาจังเลย
เชิญนั่งก่อนนะคะ